ตอนนี้ก็อยู่ที่บูธ Smith&Wesson นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่คนไทยรักมาก ๆ เลยนะทุกคน เพราะคือหลายคนเนี่ยก็คือจะชื่นชอบลูกโม่จากแบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ งานนี้เป็นงาน Defense and Security นะคะ มีลูกโม่มาโชว์แค่กระบอกเดียว ฉะนั้นเนี่ยโมจะพาไปดูอย่างอื่นที่คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นกันในประเทศไทยนะคะ อันนี้นะคะคือทางแบรนด์เนี่ยเขาเนี่ยขายเฉพาะปืน AR ที่เป็นกึ่งอัตโนมัติเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยในเมืองไทยอ่ะก็เลยไม่เคยเห็นปืนทรงนี้เข้ามาเลยนะคะ ถ้าเห็นกันก็เห็นเป็น.22 LR ก็คือ Smith MP15 22 เนาะ นี่ก็จะเป็นตัว 5.56 นะคะ ก็เป็นกึ่งอัตโนมัติเนาะ อันนี้ลำ 11.5 แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลำ 20 นิ้วนะคะ คือสวยมากๆเลยโมบอกเลยนะว่าถ้าให้เลือกปืน AR ได้สักกระบอกหนึ่งเนี่ยแค่กระบอกเดียวโมอยากจะมี AR จากแบรนด์ Smith & Wesson นะ คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะขายดีมากๆเลยในสหรัฐอเมริกานะคะ เรียกได้ว่าคือเป็น top five เลยด้วยซ้ำนะคะ ที่ขายปืน AR คือสวยมากแล้วก็งานนี่คือดีแล้วแน่นมากๆเลยนะคะโอเคมาดู feeling ไกกันทุกคน หน้าไกเป็นหน้าไกตรงด้วยนะทุกคนจากโรงงานเลย น้ำหนักไกมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของปืน mil-spec เลยนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการตกแต่งไกมาแต่หน้าไกตรงนี่คือชอบมากนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือตัว Smith & Wesson FPC โมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบปืน PCC เพราะว่าเป็นปืนขนาด 9 มม นะคะ แล้วก็พับได้ แต่ถามว่าทำไมยังไม่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลำกล้องของเขาเนี่ยคือมันเกิน 6 นิ้ว ฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ ลักษณะนะคะก็คือดันตัวอะแดปเตอร์เนี่ยไปข้างหน้า แล้วก็สามารถพับได้ทุกคน คือแบบเนียนๆเลยอะ่ะ สามารถใส่กระเป๋าเป้คือพกพาไปได้สะดวกเลยนะคะ แล้วจริงๆแล้วปืนคือยาวมาก มาต่อกันที่ปืนพกบ้างนะคะ ก็คือจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งออกมาในปี 2023 เหมือนกันนะคะก็คือตัว Smith & Wesson 5.7 นะคะ เป็นกระสุนขนาด 5.7 นั่นเอง ด้ามมันก็จะหนาๆนิดนึงนะคะ จะบอกว่าเป็นแนวกว้างมากกว่า เพราะว่ากระสุน 5.7 เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยาวนะคะ แมกกาซีนนี่คือแบบนี้เลย ขอลองไกดูนะคะ ไกนี่คือแน่นอนเลยว่าเป็นไกลักษณะของ gen ใหม่ของสมิธแล้วนะคะ มี safe หน้าไกนี่เฉียบคมมากทุกคน มาดูระยะ reset ไกนะคะ โอเค แล้วก็มีด้านหลังเหมือนเป็นจุดหยุดไกนะคะ ก็คือเราลั่นไกปุ๊บเนี่ยไกมันจะไม่ได้ถลำต่อทำมาได้ใช้ได้เลยทุกคน แล้วก็ปืนลักษณะเหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เข้าไทยนั่นเอง ก็คือตัว Smith & Wesson ตัวขนาด.22 Magnum ปืนพกขนาด.22 Magnum ทุกคนนี่นะคะ คือหน้าตานี่คือเหมือนกับตัว 5.7 เมื่อกี้เลย แต่ว่าขนาดกระสุนเนี่ยก็จะเป็น 22 Magnum แม็กมันก็จะแบบยาวๆเหมือนกันนะคะ ไกนี่ก็คือเหมือนกันเลย ลักษณะของไก คืออยากให้ทุกคนมาลองมาก คืองานนี้นี่เราสามารถที่จะลองปืนได้ทุกกระบอกเลยนะคะ คุณปิงนี่คือยังไม่เลิกกับตัว Smith Metal นะคะ
ก็ตัวนี้นะครับเคยทำรีวิวในช่องไปแล้ว แล้วก็ประทับใจมากๆกับ feeling การยิง วันนี้มาในงาน <laughs> ขอสักหน่อยนะฮะ
ก็ยังหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมเนาะไก
ใช่ คือเรื่องไกของสมิธเนี่ยต้องบอกว่าแบบ มันคือของจริงอ่ะคุณโม ของจริงมาก
คือทุกรุ่นในตอนนี้คือไกเนี่ยเป็นแบบนี้หมดแล้วนะคะ ที่ออกมาใหม่
สวยมากครับ
แต่เชื่อเลยว่าคุณปิงก็เหมือนโมนะ ที่ชอบตัวพวก
อืม
AR15 ของตัวสมิธมากๆ
ใช่ ค่อนข้างประทับใจกับ AR ของสมิธนะ ยอดขายอันดับหนึ่งในอเมริกานะครับจำนวนผลิตมากที่สุดในโลกด้วยสำหรับปืนประเภทนี้
เสียดายมากๆเลยเนาะที่เราแบบยังไม่มีโอกาสที่จะได้แบบลองใช้งานนะคะ
อืม ใช่ฮะ อืม โอเคครับ